อุ้ยตาย ใหญ่โตเชียวพี่
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ
อุ้ย
นี่บ้านนี้เขาทำโรงสีข้าวด้วยเหรอ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองฉันยังมองประมา
จะอยู่ไหมล่ะอีสี กูจะได้ให้มึงไปอยู่กับเขา แหมบ้านทรายทองแล้วยันสองตีน มึงไม่ได้ดูบ้างหรือไงเนี่ย
แหมพี่เพิ่งได้ฉันสองวันเองจะให้ตีนฉันละ
ขอโทษทีเถอะอีสีถ้าวันนั้นกูไม่เมาชีวะกูก็ไม่จบชีวิตกับมึงหรอก
แหม
แหมหัวสูงเลยแดกชีวา
นี่ สีบอกซะก่อนเลยนะ
ทำไม
แหมพอได้สีมาสองวันพี่ก็จะให้สีนะหัดเป็นหมอทำขวัญแล้วสีก็ร้องแหลกอีกี่กือกือกือไม่ได้ด้วย
แล้วนี่ออกงานแรกจะประเดิมงานแรกจะมึงตั้งใจดีหรือเปล่าอย่ามามาให้เสียชื่อกูไม่ได้นะ
เธอหน้าพี่ไว้ใจได้เลย
ขอโทษทีเถอะถ้ากูไม่อยากมีทายาทไม่อยากมีลูกน้อยไว้อุ้มสักคนกูไม่ยอมมีอะไรกับมึงเด็ดขาด
แหมนี่แต่ฉันบอกซะก่อนเลยนะเห็นอย่างนี้ฉันหึงนะ
ทำไม
แค่คุยกับผู้หญิงไม่ได้เชียวนะ
อืมมึงนี่จริงๆเลยมาดิตามกูมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าบวชวัดนี้วัดนี้เนี่ย ว่าฮะ
พี่บอกให้เลี้ยวซ้าย
ขึ้นไปไหนจ๊ะ ให้พาเมียขึ้นไปบนนี้เลยเหรอ นี่บ้าแล้วเมียฉันอายุเพิ่งจะไม่เท่าไหร่ ไม่อยากจะพูดหลอกหลอกมันเมียฉันยังเป็นนักศึกษาอยู่นะเนี่ย หลอกมันมาเนี่ย
ยังไม่จบมสามเลยเนี่ย
จ๋า ใคร อ้าว พอหน้าโกนหัวแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหมอใช่ไหมคะน่า
หมอ หมอทำขวัญ
อ่าทางนี้จ้าทางนี้
อ่ะ
ทางนี้โอ้ยอย่าพา
ไปทำไปทำที่ไหนก็นาคอยู่เนี่ย
ฮะ ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า
อ่ะไม่ใช่เหรอ
อันนั้นนาคปก
เฮ้ยมีนาคปลกอีกแหม
อืม
จริงๆ
ทางนี้จ้า
ทางนี้เหรอจ๊ะ
ตายแล้วจะพาเมียขึ้นไปทางนู้นเมียคุณอย่าขึ้นไปให้เปลืองฟืนนะคะเมียเธอใช้ไฟฟ้าช็อตก็หลูแล้วค่ะ
สีเดินระวังระวังนะ
แหม
เดินประคองประคอง
ดูยั่วสีเรื่อยเลย
เดินประคองประคอง
เชิญค่ะ
ตายพี่
บอกไว้ก่อนนะถ้าท้องนี้หลุดนี่พี่จะเลิกกับเธอเด็ดขาด
โอ้ยตายแล้ว
รับรองฉันจะประคองให้ดีเลยนี่พี่แต่ดูบ้านนี้ผู้หญิงเยอะจังเลยนี่ฉันบอกซะก่อนนะสีหึงนะ
จ๋า ทำไมเหรอ หืมอีสีมึงหึงอะไรนักหนานี่หน้าเฮี้ยๆอย่างกูมึงไม่ต้องหึงหรอก
แหมแล้วคิดแล้วว่าหน้าเหี้ยๆฉันจะหาผัวได้อะ
เออสรุปแล้วหน้าหน้ากูพอกันเอาเอา อ่ะเดินมาสายเฮี้ยถีบไปนู่นเลยมึงเดินไงหมาเห่าเนี่ย เกรงใจเจ้าภาพเขาไหมเนี่ย หมาเหมือเขาเห่าแล้วขู่แขกเขาด้วย
แหมก็หายเห่าจ จังเลย
เดินดีๆเดินให้หมาจะจะเดินให้หมาเห่ากูจริงๆเดินดีๆกูกูมาคนเดียวหมามันก็นอนสงบเดี๋ยวเอามึงมาด้วยหมามือเห่ามันเกลียวหมด
เชิญค่ะเชิญค่ะหมอ
อ่าเราขึ้นทางไหนบ้านเจ้าเธอนี่ศาลางานบวชป่ะจ๊ะ
จ้าจ้า
อ่า
ไม่มีกระได
แล้วบันไดไม่มีเลย
ทางนี้จ้าทางนี้จ้า
อ่าสี
ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวาเลยค่ะรับของชำร่วยแล้วกลับบ้านได้เลย
จะมาทำฝัน
ออกมาทำขวัญเหรอ
จ้า
ไอ้สภาพนึกว่าจะมาจะมานั่นน่ะสิจะมางานศพอะสิ
มาทำขวัญมาทำขวัญนาค
เชิญจ้าขึ้นทางนี้จ้า
อ่าไปสี
หมอมาแล้ว หมอมาแล้วจ้า
โอ้
สวยนะเนี่ยไม่เจอตั้งหลายปีก็ยังสวยนะเนี่ยกินยาอะไรจ้า
อยู่ตรงนี้นี่เอง
เชิญจ้าหมอจ้าเชิญจ้า
อ่าอ่า เออ
เชิญค่ะขึ้นกระไดก่อนอ๋อเมียหมอพยุงหน่อยค่ะพยุงหน่อยค่ะอุ้ยตายแล้วแม่คุณเอ้ยรุ่นนี้ยังคาดผมอีก
เดินดีๆสีเดินดีๆ
เออ
เออสวัสดีจ้า
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านเออจ้า
พี่ ฉันออกงานแรกอะสิ
ทำไมเล่า
มันยังไงไม่รู้อะ
มึงทำเฉยๆมึงจะเป็นออกอาการเจ้าภาพเขาก็ไม่มั่นใจ
เออไม่ต้องกลัวออกงานแรกนะถ้าจับแล้วไม่ถูกตัวหนูก็ไม่ต้องออกอยู่ในโหลอย่างนั้นแหละ เข้าไปจ้าเข้าไป
จ๋าจ๋า
เออไปไป
เชิญจ้าเชิญจ้า
ศาลานี้เหรอจ๊ะ
จ้าเชิญจ้า
เอองานบวชเหรอ
อืมหมอเนาะ
เออ เอ้ยสีเดี๋ยวเออขอขอขอเวลาแป๊บนึง
จ๋า
โอสกุลด้วยถอดรองเท้า อืม
อ่ะอีสีมึงเก็บรักษาไว้ให้กูด้วย
อ้าว ให้ฉันถือเลยเหรอพี่
อ่ะ ไม่ให้มึงถือจะไปวางทิ้งไว้ไหนมึงจำไม่ได้ไงงานที่แล้วไปทำขวัญน่ะเหรอหายสามคู่เลย
อืม ของพี่หายเหรอ
เอาบ้านเจ้าภาพเข้ามา
แหม
เดี๋ยวเผื่อมาช่วยงานนี้ไปเจอเจ้าของไปขึ้นมานี่ขึ้นมาเรือนนี่
เชิญจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้อนรับหมอเอง
อากาศร้อนแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออ เออ
หมอต้องฝันเหรอคะ
เออจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
เออหมอต้องฝันครับ
หนูหนูเป็นหลานสาวค่ะ
โอ้คุณพระช่วยน่ารักจังเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเนี่ย
เป็นอะไรกับเจ้าภาพกันเนี่ย
วันนี้มึงไม่ต้องทำแล้วกูไม่เอาแล้วเงินทองไป
เออเออเออเสียอะไรเนี่ย
หายแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวคุยกับผู้หญิงอีกแล้ว
อะไร แหม เจ้าภาพลูกหลานเจ้าภาพมึงหึงอะไรเนี่ย
อ้าว
มันมางานมันต้องมาเจอคนทุกเพศทุกวัยมันจะมาหึงอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ต้องไปคุยอะเอาไปเถอะนี่เข้าไปข้างในเลยแล้วมาทำขวัญ
ก็รู้แล้วมาทำขวัญ ไปเข้าไปข้างในหึงไม่เข้าท่าเข้าทางมึงนี่จริง
เมียมึงแต่งตัวเหมือนไม่ยกมึงเมื่อขาวสิบปีก่อนเนาะอย่างนี้แหละเชิญจ้า
อย่า อย่าพูดถึง
โอ้โหทำไมขาวจังเลยเมียหมอเนี่ย
นี่นี่เมียหมอนะไม่ไม่ใช่ปลาตะเพียน
โอ้ อาบน้ำมาเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอฉันก็อาบมาเซ
โอ้โหเป็นคนแปดริ้ว